ก็ตอนนี้ข่าวข่าวก็มาค่อนข้างมากนะครับโดยเฉพาะทางสื่อนะครับทางทีวีนะครับว่ามีกลุ่มเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งนะครับที่ทำให้เกิดความรุนแรงโดยเฉพาะในเด็กเล็ก นะครับแล้วก็พบเชื้อตัวนี้ค่อนข้างมากนะครับก็คือ RSV นะครับมันเป็นเป็นเชื้อไวรัสที่เกี่ยวกับทางเดินหายใจนะครับที่ถ้าจะเข้าใจตัว ของ RSV เนี่ยจริงๆเราคุ้นกับโคโรนาไวรัสกันมามากๆแล้วนะครับหรือโควิดเนี่ยนะครับจริงๆก็เป็นกลุ่มไวรัสทางเดินหายใจเหมือนกันนะครับแต่กลุ่มที่จะเน้นหนักจริงๆเนี่ยมันจะแตกต่างกันนะครับแต่แต่ลักษณะการติดเชื้อการนำพาเชื้ออะไรก็ตามเนี่ยจะคล้ายกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้จักการป้องกันโควิดเราก็สามารถรู้จักการป้องกันของ RSV ได้ระดับหนึ่งนะครับแต่สิ่งที่น่ากังวลใจก็คือว่าอาการรุนแรงของ RSV เนี่ย โดยปกติจะเจอในเด็กค่อนข้างอายุน้อย เพราะฉะนั้นในการในการป้องกันระวังในเด็กอายุน้อยเนี่ยเราจะให้เด็กเล็กเนี่ยไปใส่หน้ากากก็อะไรอะไรอยู่นะครับนั้นในหลักการก็คือว่าผู้ที่สัมผัสหรือพาเชื้อเข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นผู้ใหญ่ นะครับเพราะฉะนั้นผู้ใหญ่เนี่ยเวลาเราติดเชื้อของ RSV เนี่ยจะมีอาการน้อยหรือไม่มีอาการนะครับเนื่องจากจะนำพาเชื้อเข้ามาสู่เด็กเพราะฉะนั้นวิธีการที่ดีที่สุดก็คือในผู้ใหญ่ที่เลี้ยงเด็กนะครับโดยเฉพาะพ่อแม่นะครับที่ใกล้ชิดระหว่างนี้ถ้าเกิดมีอาการนะครับแต่ทางป้องกันที่ดีจริงๆก็ใส่หน้ากากไว้นะครับอันที่สองคือล้างมือนะครับต้องแนะนำว่าเชื้อ RSV เนี่ยนะครับแนะนำให้ล้างมือนะครับการใช้เจลแอลกอฮอล์เนี่ยอาจจะมีผลน้อยกว่านะครับในเรื่องโควิดที่เรารู้จักกันว่าให้เราพกเจลแอลกอฮอล์นะครับแต่ถ้าแนะนำได้ว่าถ้าอยู่ในบ้านแล้วอยู่กับเด็กเล็กแล้วแนะนำให้ล้างมือด้วยด้วยน้ำและสบู่บ่อยๆก่อนที่จะสัมผัสตัวเด็กและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเชื้อตัวนี้มันการติดต่อกันค่อนข้างง่ายจากเกิดจากความใกล้ชิดและสัมผัสสิ่งคัดหลั่งนะครับเด็กที่มีอาการเนี่ยจะเริ่มต้นด้วยอาการไข้ถ้าเป็นอาการน้อยๆก็จะมีไข้เหมือนไข้หวัดทั่วไป ไอบ้างมีน้ำมูกบ้างนะครับอาจจะมีบางคนมีเจ็บคอได้ในกรณีที่พูดได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพออาการรุนแรงขึ้นสิ่งที่น่ากลัวก็คือตัวนี้มันจะลงที่หลอดลมและลงปอดในที่สุดก็จะเกิดอาการปอดอักเสบซึ่งอาการปอดอักเสบเนี่ยเราจะดูค่อนข้างง่ายนะครับเพราะในกลุ่มเด็กเล็กเนี่ยนะครับหลอดลมเขาจะมีขนาดเล็กถ้ามีการตีบหรือการบวมของหลอดลมเนี่ยเขาจะมีอาการหายใจลำบากที่เรียกว่าหายใจหอบเหนื่อย นะครับบางคนมีหายใจเสียงดังบางคนเหมือนมีเสียงแมวเสียงนกหวีดอยู่ในปอดนะครับอันนี้เป็นอาการรุนแรงแล้วนะครับอันนี้จะต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์นะครับทางที่ดีที่สุดคือณวันนี้ให้ระวังนะครับแต่การรักษาในเบื้องต้นนะครับก็คือการรักษาเหมือนไข้หวัดทั่วไป นะลดอาการแต่ไม่แนะนำยาบางกลุ่มที่ทำให้เด็กง่วงซึมเช่นยาลดน้ำมูก นะครับบางครั้งเราใช้ยาละลายเสมหะจะดีกว่าหรือบางครั้งอาจจะจำเป็นต้องให้ยาขยายหลอดลมตัวอ่อนๆในกรณีเริ่มมีอาการหลอดลมตีบเล็กน้อยนะครับเพราะฉะนั้นในในหลักการก็คือว่าป้องกันไม่ให้เด็กเป็น นะครับก็คือผู้ใหญ่เป็นคนผู้นำพาเชื้อ เพราะฉะนั้นเวลาสัมผัสเด็กอยู่ใกล้ชิดกับลูกนะครับพยายามล้างมือนะครับด้วยน้ำสบู่และน้ำน้ำเปล่าที่สะอาดนะครับแล้วก็สวมหน้ากากไว้เมื่อจำเป็นนะครับว่าจะอยู่ใกล้ชิดจะหอมแก้มอะไรนะครับพยายามหลีกเลี่ยงการเล่นกับเด็กอย่างใกล้ชิดตามสำหรับคนทั่วไปอีกกลุ่มหนึ่งนะครับสำหรับ RSV จริงๆเนี่ยก็มีความรุนแรงในเด็กนะครับแต่ว่าจะมีกลุ่มหนึ่งที่ต้องระวังด้วยก็คือผู้สูงอายุหรือมีความเสี่ยงแล้วก็มีโรคประจำตัวเช่นโรคหัวใจโรคไตวายเรื้อรังนะครับโรคเบาหวานโรคอะไรก็ตามที่คล้ายๆกับโรคโคโรนาเหมือนกันแต่ความรุนแรงกลุ่มพวกนี้อาจจะน้อยกว่านะครับเพราะฉะนั้นจุดเน้นจริงๆของ ไอ ซี คืออยู่กลุ่มเด็กเล็กตั้งแต่อายุต่ำกว่าห้าปีลงมานะครับ ทั่วไป นะครับแต่สิ่งที่เรา ต้องการให้ ผู้ใหญ่ทุกคนหรือพวกคุณพ่อคุณแม่ที่มีความวิตกกังวลคือให้สังเกตอาการ นะครับอาการที่จะรุนแรงมากขึ้นเนี่ยคืออาการไอเหนื่อยนะครับหายใจลำบากแต่อาการที่จะรุนแรงมากๆจนกระทั่งถึงจริงๆต้องนอนโรงพยาบาลเนี่ยนะครับที่ถ้ามีความจำเป็นก็คือซึมลง นะครับให้สังเกตการกินอาหารกินนมของลูก นะครับถ้าดื่มนมดื่มน้ำหรือทานอาหารน้อยกว่าปกติเกินครึ่งหนึ่งเช่นเคยทานนมได้ครั้งละแปดออนเหลือไม่ถึงสี่ออนเช่นสองออนสามออนแล้วเด็กก็ซึมๆนะครับอันนี้ต้องรีบพบแพทย์ นะครับอาจจะจำเป็นต้องนอนโรงพยาบาลส่วนภาวะที่มีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นถ้าทิ้งไว้นานนะครับอาจจะมีเชื้อแบคทีเรียเข้าแทรกนะครับในบางรายเราเจอไซนัสอักเสบหูชั้นกลางอักเสบหรือลมปอดอักเสบจากเชื้อแบคทีเรียซึ่งอันนี้จะมีความอันตรายสูงมากขึ้นนะครับ